แต่รายการเราไม่ธรรมดา เราจะพา flashback ไปดูหกชั่วโมงที่แล้วว่าอะไรเกิดขึ้นกับเราบ้าง
ว้าวโทษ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 ห้าสี่สามสองสวัสดีครั
สามสอง สวัสดีครับนี่คือรายการเข้มยูโรโกฟิตวันนี้เรา
บ Go Fit มาถึงเชียงใหม่ทั้งทีนะฮะ เราจะมาแบบธรรมดาไม่ได้ใช่ไหมเพื่อนรัก
ฮะ เราต้องเปลี่ยนคอนเซปต์นิดนึง
อ่ะคอนเซปต์ยังไง
เข้มยูโร go
เอาโร
around
ตอนนี้เราอยู่ที่
เชียง
ใหม่
นะกะ
เชียงใหม่นี่ <laughs> เฟี้ยวดีเฟี้ยวดี
เออเฟี้ยวฟ้าวมะพร้าวน้ำหอม
บรรยากาศตอนนี้คือเรามาได้ถูกวันมากหมอกทุกคนหมอกเรามาเชียงใหม่มันมันถิ่นฐานของพี่เราเลยนะก็ให้
โอ้ โหยังไง ไม่เราเรานัดมาที่นี่แล้วใช่ไหม
เรา ใช่เราให้อภัยเขาแล้วไงคือสิ่งที่เขาแบบว่าเคยไปทำดีทำไม่ดีอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ่าแล้วคือเราเรานัดเขามาแล้ว
ใช่
แต่ไม่รู้ว่าเขาอยู่ไหนว่าจะชวนแขกรับเชิญมาซะหน่อย
คือ เราเราก็ให้โอกาสเขาแล้วได้แก้ไขตัวใหม่ได้ปรับปรุงอะไรตัวใหม่เราให้โอกาสทุกอย่างแล้วนะ
เออ ใช่ฮะ เข้าใจเข้าใจไม่
นี่ทางนี้
บ่ายสองแล้วก็ยังไม่มาเฮ้ยเออ
แล้วคือวันนี้คือบรรยากาศมันดีมากจริงเย็นแล้วมันก็เรามาเชียงใหม่เอ้ยน้องๆถ่ายรายการอยู่แป๊บนึง
เฮ้ย อืม
อ๋อขอโทษครับขอโทษ
เออ
ผู้การเคลียร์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 หน่อย
พี่อาม เคลียร์
เฮ้ยยอกยอกยอกมา
เอ้า
เอ้ย
เฮ้ย
โอ้
พี่ใหญ่
โอ้ยสวัสดีครับ
โอ้โหตายแล้วไปอยู่ไหนมาเนี่ยผมหาตั้งนานเมื่อกี้
อืม
สาบานว่าคุณพูดจริง
<laughs>
เข้มยูโรโกเฟ ด้วยความที่ว่าคุณมาเชียงใหม่
กลับกลับด้าน
ด้าน
คุณจะพาผมไป go around แบบไหนฮะ
ไม่เห็นอะไรในชีวิต <laughs> วันนี้นะฮะสิงห์เหนืออย่างผมจะพาเสืออีสานสองคนนี้จะไปที่เสียวมาก
รูปแบบรายการของเราเนี่ยเปลี่ยนใหม่เพราะฉะนั้นแล้วเรามีความเดิมเมื่อหกชั่วโมงที่แล้วเราตัดเหมือนหนังเกาหลีเลยเป็นยังไงไปชมกันเลยครับ
หกชั่วโมงที่แล้ว
ปั๊บทางนี้ไม่ไปไปทางนี้ห้าสี่สามสอง
ว้าย
ไปเถอะไม่เอาละ
วิ่งแล้ววิ่งวิ่งวิ่ง
ฝนตก เข้ม
นี่ไงเห็นไหมนิดเดียว
เซอร์ไพรส์
หล่อยูโร
อันนี้จุ่มน้ำเลยปะ
ไม่ได้ไม่ได้
จุ่มนะ
เราอยู่ที่ชายเมียง
เชียงใหม่
เชียงใหม่
ชายเลียง
เชียงราย
อีตาลาดุด
อุตรดิตถ์
นะ
โอ้ยนั่น
นั่นอะไรครับเนี่ย
เรามาเชียงใหม่กันแล้ววันนี้เป็นวันที่เสียม
ฮะ ของผมเป็น
วัน
แก
วัน
ที่สอง
แกก่อน
วันที่เสียมของผมวันที่จอบ
วันที่เสียม
มาตั้มตั้มมาตั้งตรงนี้ยูโรมันไม่น่าจะได้แล้ว
ครับ เพราะเป็น เราขาดซ้อมกันไง
โอ้ยเราอยู่เชียงใหม่เราต้องอู้กับเมืองได้กะ
โอ้กับเมืองอากา
อ่าอู้อู้ได้นิดหน่อย
โอโอได้นิดหน่อย
อ่าอู้
อ่า
ปกติขยันใช่ไหม
ต้องอู้จ้างคือได้เล็กน้อยนะ
ผู้บ่จ้างแปลว่าผู้บ่ได้
อ่า
อ่างงอีกงงงงงง
งง งงไอสัตว์งงลงจากรถไปฟังให้
กูโดดแม่งเลย
เวลาที่เราไปเจอเพื่อนๆใครหลายๆคนเนี่ย
อ่า
อ่า
ทุกคนเขาจะบอกว่าสงสารพี่เบนว่ะ
ตอนนี้
เออ ทุกคนคิดถูกแล้วครับ
แล้ว
ถามว่า
เอาเอาใครปิดไฟ
เอาเอ้ยใครปิดไฟครับเนี่ยใครใคร
ไม่ใช่ไม่ใช่เราลง
ไม่ได้ไม่ได้
ปิดไฟ
อุโมงค์
ไม่ได้ไม่ได้
เอ้ยมืดไปหมดเลยทุกอย่างมันมืดไปหมดเลยกลัวกลัว
เรา เราลงอุโม งค์
เห็นไหมบอกแล้วผมมาน่าสงสาร
เออ
อาหารเหนือที่ขึ้นชื่อ
เข้าซอย
เอ้ยข้าวซอยอร่อยข้าวซอยเจ็ดอ่ะ
ซอย ก็ไปสุดซอยเลี้ยวขวาเอ้
โอ ยมาได้เนี่ยมาได้มาได้
อ เออ งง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 
งงงงมึงขาดซ้อมมายูโรของขึ้นหน้าขึ้นตาที่นี่มีอะไรมั่งพี่
ขาดซอย
เหมือนตอนเนี้ย
ก็น่าจะมีสิวอะ
มันมันมีสอง
สนุกสุด
แล้ว
กูโดด
ของให้
ไปพอไหม
รับรับดีกว่า
เฮ้ยไหนว่าชอบระหว่างทางไง
แมว
ชอบระหว่างทางลุก
อย่ายุ่งกับกู
ลุกขึ้นมาก่อนโอเคไปเจอกันที่นู่นครับ
แมว
อ้าวไปง่ายๆอย่างนี้เลย โอเคไปเจอกันครับ
ดอกไม้กุหลาบดอกงานผู้ลายดอกไม้กูจำบ่ได้แล้วอ่ะผมคิดคิดคิดยังไงต่อดี อ้าวพวงมาลัยหายไม่มีใครแกล้งแล้วไม่มีใครแกล้งให้แล้ว
เพื่อน
กลับด้าน
ผิดด้านผิดด้าน
เอ้ามาแล้ว
เออ
นี่ตัวตัวตบอยู่นี่เว้ย
ตัวตบมุก
มึงเนี่ย ตอนนี้นะครับผมเราก็มาถึงแล้วนะ
ครับผม
โอเคตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะครับที่อยู่
ครับผม โป่งแยง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ที่
Jungle
เดี๋ยว พูดคนเดียวก็พอไหมล่ะโป่งแยง
Jungle Coaster and Adventure Park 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 Park
ตาดาดาตาดาดาดา
ปาดาดาปาดา
ตาดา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 ดาตาดาเชิญโคโยตี้ยูโรยกขึ้นมาเต้นครับผมตาตาตาดาดาดาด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 าโอเค
สงสารพี่เบนมากเลย
ใช่คนรอบข้างยิ้มได้เราก็มีความสุข
ครับผม ไม่มีใครห้ามกันเลย
มันอย่างนี้ครับคุณผู้ชมวันนี้เราจะมาเล่นอะไรที่มันหวาดเสียวหวาดเสียวเพราะว่าเราเราห่างไกลความเสียวมานาน
ยังไงสิ หวาดเสียว
เล่น
ยูโรอ่ะเพื่อน
เล่นได้เล่นได้ทุกอย่าง
ผมว่า พวกเครื่องเล่นแบบนี้เป็นการท้าทายชีวิตนะ
ยูโรเป็นคนขี้กลัวมากนะกลัวน้ำกลัวความสูงกลัว
ถ้าไม่กลัวความสูงเนี่ยร้อยแปดสิบห้าไปแล้ว
ใช่
นะ
คนละสูงกัน
เฮ้ย
โอ้โหนี่เราเราต้องเราต้องแย่
แย่แย่ตอนนี้เราก็เดี๋ยวจะพาไปเล่นนะฮะ
ฮะ
รับรองว่า สนุก มันแน่นอน
อืม
มาดูกันว่า ใคร
เฮ้ยอย่าติดขัดเด้อย่าติดขัดเด้
ที่จะ
ติดขัดก็พูดให้รัวๆ
อ่าอ่าลองเอ้ย
อ่ะลองลองลอง
ให้โอกาสแล้วให้โอกาสแล้วอ่ะให้โอกาสแล้วไปดิ
อ่า One two three four ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดเอ้าตึ๊ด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 ขอให้เทปนี้ดังทุกๆเทปไปเลย
ล้านวิวล้านวิว
เครื่องเล่นแรก
zipline โหดที่สุด
มันมี สิบสี่ กับ สามสิบหก แต่ว่าเราเล่นแค่ สิบสี่ พอเป็นการ
ทำไม
warm up
น่าน่ากลัวไหมครับพ่อไม่น่ากลัวจริงนะครับผมกลัว เราจับตรงไหนได้บ้างเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะคุณพ่อหลอกกูมา
ไม่หลอกนั่งลง
เฮ้ยแก ไปแรกอันแรกเป็นไงเพื่อนถือว่าชิวๆใช่ไหมพ่อเรายังทำได้ดีเรายังทำได้ดี
ค่อยๆไปลูกค่อยๆยกขาลูกไป
โอเค
ค่อยๆไปลูกนะ
ค่อยๆไปจ้าไปจ้าว้าว ยังถือว่า soft ๆนะฮะ soft ๆ ยังอยู่ใช่ไหม
กลับทันไหมเนี่ย
เดี๋ยวแรกทั้งถือกล้องปีนก็ต้องปีนมาเนี่ยเอาโอ้ตาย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 ไม่กล้ามองลงไปแล้วผมอยากกลับอะครับขาสั่นไหมเพื่อน
เอาลูกว่าจับอันนี้ลูกจับอันนี้ได้ลูกจับสลิงได้
โอ้ยโอ้ยโอ้ยอ้าอย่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 าโอ้ยอะไรวะตรงนี้แม่งโคตรเสียวขวาขวาขวาฝั่งนู้นฝั่งนู้น
ขวาอยู่ทางไหนลูกขวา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 
เออแดกเลย
ไม่ไหวแล้วยูโรไหวไหม
ไม่ไม่อยากเล่นอะไรแบบนี้เลยครับผม
ทำไมทำไมขาสั่นล่ะ
อย่ามองข้างล่างอย่ามองข้างล่างสิลูก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ผมไม่เอาผมผมขอเบาๆนะไม่อยากเลย
มีอะไรพูดไหมลูก
โอ้ยเข้ม ยูโรแล้วกล้องแล้วโอ้โหโอ้โหว้ายโอ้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 ยกล้อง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 โอ้
เอาไป ว้าวเฮ้ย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  ยังอยู่ใช่ไหม
รอบนี้ทำไมมันเร็วกว่าพี่
หมดอ่ะ หนึ่ง ที่สอง ไปลงไปเลย
ไม่ไปได้ไหมครับ
ไอ้น้องนี่ลูกขอเว็บหน่อยขอเว็บหน่อย
ไม่น่าเป็นคนสุดท้ายเลย
ไปเลยไปเลย เอาวางวางขอเว็บหน่อยวางขอเว็บหน่อย
เร็วเร็วเร็ว
เว็บหน่อยเว็บหน่อยเว็บหน่อย
กาบกาบกาบเป็ดอาบน้ำในคลองปลากระจกแลมองเฮ้ยในคลองมีหอยปูปลา อย่ากระโดด เป็ดอาบน้ำในคลองปลากระจกแลมองพ่อในคลองมีหอยปูปลา กาบกาบกาบ
อันนี้ เราก็ใกล้ถึงภารกิจสุดท้ายแล้ว
กินไม่เกรงใจหนวดเลย
แล้วกินยังไงแบบถ้ามีหนวดมีหนวดต้องกินยังไง
เอ้ยยูโรมานี่ก่อนไปไหน
นี่เราเล่นแล้วเหรอ
ฮะ
ผมไม่รู้สึกอะไรเลยอ่ะไม่ไม่อยากเล่นอะไรแบบนี้เลยครับผมเบาๆนะ ผมไม่อยากเล่นมันเหมือนกับว่าเหมือนกับของเล่นเด็กอ่ะ
อันนี้ยูโรโดดคนแรก
ผมไม่กลัวอะไรพวกนี้หรอกพวกนี้เด็กน้อยจะบอกให้ว่าผมไม่กลัวอะไรทั้งนั้น ผมก็แกล้งแอปเป็นกลัวไปงั้นแหละ ตึกสามชั้นละโอ้โหไม่รู้ผมเพื่อนเพื่อนผมแกล้งแกล้งผมแล้วกระโดดอะฮะ
มือหนึ่งจับนี่ลูกมือหนึ่งจับตรงกลางนั่งลงลูกนั่งลง เท้าเหยียดลงไปเท้าเหยียดลงไปข้างล่างไปอีกหน่อยไปอีกหน่อย
ต้องมามาทำอะไรแบบนี้เนี่ย ฮะ
ไปหน่อย
พ่อ
ยืนยืนยืนลูกยืน
ยืนเหรอ
ยืนยืนยืนข้างล่างลงไปยืนลง
ลงแล้วยืนใช่ไหมทิ้งแล้วอันนี้
คือคือเราเราเราเดินลงไปแล้วเหยียดลงไปอย่างนี้เลย
เหยียดยืนตรงใช่ไหม
ใช่สวยงามลูกลงไปสวยงาม
ผมไม่เอาแล้วได้ไหม
ได้ไม่ได้ลูกลูก เดี๋ยวเดี๋ยวลูกลูกเดี๋ยวอย่าลูกอย่าอย่าให้เราเสียลูกอย่าให้เราเสีย
ไม่ได้เฮ้ย
ไม่เอาแล้ววะ
การบอกไม่เอาแล้วได้ไหมครับแล้วมันก็ถอยเลย
ผมรู้ว่า safety แต่ว่าผมกลัวไงพ่อไม่เอาแล้วไปยิง
ไม่ได้ครั้งเดียวในชีวิตอย่าร้องอย่าร้องไห้ เกือบไว้อย่าร้องไห้อย่าร้องไห้
มันแป๊บเดียวหลับตาใช่ไหม
เพื่อนมึงมึงหลับตาไว้ตลอด
โอเค โอเคขออีกสามรอบได้ไหม
เฮ้ยเป็นไงเป็นไงเป็นไง
มันมันสูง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 มาก
เราจะมุ่งหน้าไป
เดี๋ยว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 แล้วผมนั่งไหนอ่ะ
นั่งเลยลูกนั่งเลยลูกลูกลูก
เร็ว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 มองกล้องพร้อมยังพร้อมไป
ไปมึงขับเดี๋ยวกูนั่ง เรามาสวีทกันไหมเนี่ย
เสียงกรี๊ดดังมาก
ชิวๆมากครับ
มันชิวตรงไหนวะเนี่ย มันไม่ชิลแล้วเนี่ยผมว่าแต่ว่ามันก็สนุกดีนะ
เป็นไงกันบ้าง
สนุกดีชิลๆเย็นด้วยแดดร้อนๆ
โอ้เรียบร้อยบอกแล้วว่าไม่มีอะไรทำผมได้ เรียบร้อยแล้วครับ
เอ้ยวันนี้ยูโรถือว่ายอดเยี่ยมมากก้าวข้ามความรู้สึกของตัวเอง
ไม่ก็ถามว่ามันกลัวไหมมันก็กลัวไงแต่ว่าก็อยากลองดูเพราะว่าคนอื่นทำได้มันไม่ยากเกินไปสำหรับความสามารถผมแล้วก็ใจผมด้วย
แล้วก็การเล่นได้อะดรีนาลีนด้วยอะดรีนาลีนอะดรีนาลีนอะดรีนาลีน ร่างกายมันมีทั้งความกลัวความตื่นเต้นความอะไรทุกอย่างมันทำให้เลือดลมมันสูบฉีด
มันหลั่งสารอะดรีนาลีนคืออะดรีนาลีนมาจากไหนคือมาจากความตื่นเต้นความกลัวมันทำให้เลือดร่างกายเราสูบฉีดนะต้องเป็นอย่างนี้
โอเคงั้นเอานี้เลย
อะไรครับเนี่ยรายการคุณแบบนี้ก็ได้
ได้หมดรายการผมอ่ะเป็นไงบ้างมาเข้มยูโรโกฟิตแล้วเป็นไงฮะ
พูดจากใจพูดมันออกมาพูดมันออกมาจากใจ
ไม่พูดแล้ว ก็อย่างที่ทุกคนเห็นว่าวุ่นวายสับสนมากเพราะว่าสองคนนี้เนี่ยเหนือธรรมชาติเหนือมนุษย์ไม่สามารถควบคุมได้ว่าเขาจะพูดเมื่อไหร่ว่าเขาจะพูดอะไรแต่ว่าก็เริ่มชินแล้วอยู่ข้างนอกอะไรเงี้ยเราก็ไปทำงานด้วยกันบ่อยเริ่มทันเขาแล้วสบายมากสิงห์เหนือเสืออีสาน
เออ
อะไรวะไปทางเสียงอีสานนะ
วันนี้เราก็ถือว่าได้ใช้พลังงานกันไปเยอะแล้วไหนๆก็มาบ้านพี่ชายแล้วเราอยากหาอะไรต้อนรับพี่ชายหน่อย
อะไรอ่ะ
เอาคุณต้อนรับผมเหรอไม่ผมต้อนรับคุณเหรอ
เอาก็รายการผม
แต่คุณดูแล take care ผม
ต้องเย็นนี้เราจะมีดินเนอร์สุดหรู
ดินเนอร์สุดหรูกลับไปเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อน
จะได้เห็นอีก mood หนึ่ง
แต่ว่าต้องพักแป๊บหนึ่งนะเพราะตอนนี้สารอะดรีนาลีน
สารอะดรีนาลีน ยังไงก็ต้องขอบคุณพี่ชายของเราก่อนที่มาร่วมสนุกกันมาจอยกันในเข้มยูโรโกฟิต
ก็ฝากติดตามด้วยนะครับสองหนุ่มคนนี้นะฮะแล้วก็เข้มยูโรโกฟิตสนุกทุก อี พี แน่นอนฝากด้วยแล้วกันครับ
แต่ว่าเรายังไม่ไปไหนเนี่ยใช่ไหมเพื่อน
เรายังไม่ไปไหน
เชียงใหม่
เรายังอยู่เชียงใหม่ครับเราจะไปทำอะไรกันต่อ
ครับ
ต้องรอดูครับ
เดี๋ยวเราจัดเต็มจัดใหญ่อยู่ที่เชียงใหม่เลยนะครับผมแต่ว่าท้ายที่สุดแล้วต้องขอบคุณสถานที่นะครับ
ผม
ราชมัคคานะครับผมที่ให้สถานที่ทั้งที่พักแล้วก็ที่ถ่ายทำให้กับพวกเรานะครับ
รวมกับอาหารมื้อสุดหรูที่เรากำลังจะไปกินด้วย
พูดดี
โหเข้มยูโรโกฟิต อี พี นี้นะครับก็ขอปิดภาพด้วยการไปรับประทานอาหารดินเนอร์นะฮะแบบสุดหรูเลยครับผมจะเป็นยังไงไปชมกันเลยครับ
สนุกแน่ๆครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ